ปิดรอบเหมาโรง ร่วมชมซีรีส์ตอนแรก The Idol Game เกมไอดอลล้มตัวแม่ episode หนึ่ง เจมมา เปยปานวาดร่วมชม ปิดรอบเหมาโรง ร่วมชมซีรีส์ The Idol Game ไอดอลล้มตัวแม่ ซีรีส์สุดล้ำเจาะลึกวงการไอดอลและธุรกิจศัลยกรรม เพราะในเกมนี้ความรักก็แค่หมากตัวหนึ่ง ใครที่คุณรักอาจเป็นคนที่หักหลังคุณได้เจ็บที่สุด และในโลกที่อำนาจคือทุกสิ่งไม่มีใครยอมถอย แม้ต้องแลกด้วยหัวใจ เตรียมใจให้พร้อมศึกนี้ไม่ง่ายเหมือนที่คิด เจมส์บี พบกันครั้งแรก ซีรีส์ The Idol Game เกมไอดอลล้มตัวแม่ ช่อง สาม เอช ดี เตรียมสัมผัสกับเรื่องราว ที่ไม่เคยมีใครกล้าถ่ายทอดในซีรีส์ไทยมาก่อน ที่นำเสนอด้านมืดของอุตสาหกรรมศัลยกรรมและภัยร้ายในโลกไซเบอร์ ผ่านมุมมองที่เต็มไปด้วยความดราม่า การแข่งขันและแง่คิดที่สะท้อนสังคมค่ะ
ตอนแรกเป็นไงบ้างล่ะครับดีใจครับ คือต้องบอกว่าพอได้เห็นการตัดต่อ พอได้เห็นแบบภาพออกมาแล้วแล้วยิ่งได้ดูเป็นแบบในโรงหนังเนี่ยมันมันมีความอลังการมากเลยครับ แล้วก็พอเห็นเคมีใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นนักแสดงหลาย ๆ ท่านอ่ะส่วนตัวผมไม่ไม่เคยร่วมงานกับหลาย ๆ ท่านในเรื่องนี้ พอเราได้เห็นเรากับพี่บีเรากับเอ่อไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือเรากับเพื่อน ๆ หรือแม้แม้แต่เรากับน้องอะไรเงี้ยมันมีเคมีใหม่ ๆ เกิดขึ้นดูแล้วก็แบบรู้สึกเฮ้ยแบบสำหรับเราตื่นตาตื่นใจดีครับผม จริง ๆ ก็แต่ละแต่ละบทแต่ละตอนพี่เบนเขาก็เขียนมาเหมือนให้มันจบในตอน แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ต่อคือให้มันจะมีอะไรให้เราลุ้นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วในฐานะนักแสดงเราก็ต้องเหมือนเอ่อทำการบ้านแล้วก็อย่างที่บอกคือเวลาเตรียมตัวอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นพอมาถึงกองปุ๊บก็มีเท่าไหร่ก็ทำให้เต็มที่ครับ
อ๋อเซอร์ไพรส์มากฮะจริงๆเราเห็นตั้งแต่ตัดต่อใช่ไหมแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยนี่สิ่งที่เขียนเหรอวะอะไรเงี้ยออกมาแบบเออเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าต้องบอกว่านักแสดงเราคือเยอะชั้นนำแล้วก็มืออาชีพพอมาเล่นแล้วมันมันตรงข้ามกับสิ่งที่คิดแล้วอะคือความหมายคือมันดีมากเกินแล้วอะครับเพราะพอใจนะสนุกดีฮะดูเองยังรู้สึกแบบเฮ้ยจบแล้วเหรออย่างเงี้ยครับเออครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ก็น่าจะเห็นนะคะเนสนิสาชนสิวเดโชนะคะรับบทเป็นหมอพิมพ์ค่ะ เป็นเพื่อนของคุณหมอพิชาเพื่อนพี่บีนั่นเองค่ะ
อ่า
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เราก็จะคอยช่วยเหลือจัดการเพื่อนเราเพราะว่าเขามีหลายอย่างที่ต้องจัดการมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องสงครามจิต สงครามประสาทในครอบครัวนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะว่าแค่ตอนแรกก็คือสนุกมากเมื่อกี้จบแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยจบแล้วเหรออย่างที่พี่เบนบอกนะคะ แล้วก็อยากจะติดตามต่อไปเรื่อยๆแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะรอติดตาม เห็นเขาเรียกว่าเห็น character ของแต่ละคนก็ทุกคนมีจุดมุ่งหมายของแต่ละคนได้อย่างน่าสนใจมากๆไงก็ฝากด้วยนะคะ
ครับ อ่าไปต่อเลย
ชื่อการครับรับบทเป็นหมอแทนนะครับ ก็ตัวหมอแทนเนี่ยก็จะเป็นคนที่ใจดี แต่ว่าพออยู่ในครอบครัวเนี่ยก็จะแบบอ่าเกิดเรื่องเยอะแยะมากมาย เราก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบ เก็บกดนิดนึงเครียดไปกับ
ก็เป็นน้องคนเล็กของตระกูลอ่าในตระกูลบอยอนด้วยนะคะ
เนื้อเรื่อง ครับผม ก็ แล้วก็เราก็ไม่อยากจะไปแย่งแย่งชิงดีอะไรกับกับใครทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พยายามจะห้ามพี่ๆเขา
ครับ
อ่า
ตอนหลังมีเซอร์ไพรส์บอกสิ
บอกไม่ได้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 
อ่า อ่ะมาเชิญครับพี่บอก
วหวาแล้วค่ะโอเค
มาเลยครับพี่บอกมาเลย
สวัสดีค่ะหวาหวาค่ะก็รับบทหมอหลินนะคะซึ่งคุณเบนเขาให้โจทย์ที่ยากมากกับหวาหวาก็คือในเรื่องอย่างเมื่อกี้ที่ทุกท่านเห็นกันก็คือหมอหลินจะมีอาการทางจิต
อืมแต่ห้ามเล่น
แต่ว่า <laughs> แต่ว่าเขาบอกว่าหวาหวาต้องเล่นเป็นคนที่เป็นจิตเวชที่ไม่ใช่โรคจิต <laughs> ว่ามันก็เลยแบบแอบยากนิดนึงในใช่ไหมคือต้องเป็นจิตเวชเราไม่ใช่โรคจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างที่ ท่านเมื่อกี้เขาบอกว่าเหมือนกับเป็นพูดถึงในเรื่องของการดูแลสุขภาพของคนยุคใหม่ๆว่า
ใช่ใช่ใช่
เกี่ยวกับสุขภาพจิตโดยตรงก็จะหมอหลิน
ใช่ ใช
นะคะค่ะแล้วก็จะมีพี่น้องคนอื่นที่แบบรับบทบาทของ character ที่ต่างกันออกไป
่ อืม อ่ะมา
ครับก็เจมส์มารับบทเป็นอิทธิชัยครับเป็นเจ้าหน้าที่สกมชครับในเรื่องก็คือ ตามจีบพี่บีครับแล้วก็ รอวันที่เขาจะ รักเราสักทีแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็คือช่วยดูแลเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า ภัยทางไซเบอร์ด้วยครับผมให้กับทั้งครอบครัวของเอ่อพี่บีแล้วก็ให้กับประชาชนด้วยครับผม
ก็เป็นเป็นตัวที่ให้ความรู้ประชาชนด้านด้านการแฮกเกอร์หรือด้านไซเบอร์ล่ะครับแล้วก็มาเล่าโดยพี่เจมาละกันถ้าอย่างนั้นอ่ะตัวต่อไปมาลูกอ้าว
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะก็มาตานะคะรับบทเป็นฟ้าค่ะฟ้าก็เป็นน้องสาวของพี่อิดนะคะพี่เจมส์ใช่แล้วก็เราก็ทำงานที่ บี วาย บี แล้วก็เป็นคนรักของหมอแทนนั่นเองใช่แล้วก็คอยเป็นแบบ safe zone ให้เขา
ผมเล่นเป็นหมอครับผมก็เป็นการท้าทายอีกแบบหนึ่งเพราะว่ากับทีมงานใหม่ๆกับน้องเจมส์หรือว่าใครเรายังไม่เคยได้ร่วมงานกันก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากๆเอ่อตอนต่อไปจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามนะเพราะว่าที่ดู อี พี ไป อี พี เมื่อกี้ไปก็รู้สึกว่าแบบ มันดีมากๆเลยอะตอนที่เราอ่านแล้วตอนมาดูมันรู้สึกมันมันเป็นภาพที่แบบมันว้าวมากอะมันมันมันน่าติดตามครับยังไงผมฝากติดตามด้วยนะว่าทุกคนตั้งใจกันมากๆ
ใช่ค่ะ
แต่พี่จอร์จมีเซอร์ไพรส์คนดูแน่นอนครับจะไม่เคยเห็นพี่จอร์จเป็นแบบนี้ในเรื่องไหนแน่นอนครับ
วาย
เอ้ย
บอกเลยว่าเสียวสุดก็คนนี้แหละฮะ
เฮ้ย เสียวเลยเหรอครับก็ฝากติดตามด้วยใช่ครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้เจอกันเนาะไม่ได้เข้าเข้าบทกันนะครับก็ฝากติดตามเรื่อง
อยากดูด้วยเลยเนี่ยอยากดูด้วยเลยค่ะ ใช่ใช่
The Idol ด้วยครับ
ค่ะ
ครับฮามนะครับรับบทเป็นพยาบาลเกมครับพยาบาลเกมก็จะเป็นคนคอยตามจีบหมอหมอแจนครับก็ ต้องมาดูว่าจะตามจีบติดไหมเพราะว่าหมอแจนก็เล่นตัวซะเหลือเกินก็เป็นกำลังใจในการจีบให้ผมด้วยนะครับ ก็การมาทำงานที่เนี่ยครับผมรู้สึกว่าได้เข้ากับนักแสดงหลักๆที่มันเป็นแบบเหมือน professional กันเยอะมากทำให้ผมแบบได้เรียนรู้หลายๆอย่างมากเลยครับผม รักในประสบการณ์นี้มากขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ให้โอกาสผมขอบคุณพี่เบนด้วยนะครับ
ครับชิ้นแรกมาก็ได้นอนเลยเนาะเรา
สวัสดีครับอ่าครับผมอ่าอาร์มสุกวินนะครับผมนะฮะรับบทเป็นนาทีครับผมนะฮะก็เป็น
ครับ
character ที่ท้าทายมากแล้วก็ไม่เคยเล่นแบบ ปรับอารมณ์แบบ ไปไปมามาครับ ดีร้าย ต้องติดตามครับผมในเรื่องนี้
มีมิติมีมิติ
ฝากด้วยครับ
มีมิติ
อ่ามีมิติครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ น้ำนะคะ รับบทเป็นไนท์ค่ะ เพื่อนของหมอหวาน ซึ่งเป็นคุณกวางเดอะเฟสนะคะ ในเรื่องก็เป็นเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนสนิทนะคะ ที่ถูกกระทำตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะถูกกระทำขนาดไหนในเลเวลไหนก็ติดตามเรื่อง The Idol Game ได้นะคะก็ฝาก
ชื่อกิ๊กนะคะ ในเรื่องก็จะรับบทเป็นหมอบัวค่ะ ซึ่งก็มีทั้งในมุมที่ดีนะคะ แล้วก็ร้ายซะส่วนใหญ่นะคะ หลักๆเลยก็จะช่วยในส่วนของคุณหมอวรุษนะคะ ซึ่งเป็นพี่จอร์จเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
อ่ะในเรื่องของการวางแผนหรือทำอะไรที่แบบว่า เดี๋ยวต้องไปติดตามกันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่ก็คือในเรื่องนี้ดีใจมากๆเลยที่แบบได้มาร่วมงานกับนักแสดงมืออาชีพทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ผู้กำกับพี่เบนด้วยนะคะ น่ารักมากๆ ทุกคนดูแลดีแล้วก็ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็โดยสรุปแบบนี้ครับที่จริงๆที่เห็นมีนักแสดงหน้าใหม่เยอะใช่ไหมครับเพราะว่าอ่าเส้นเรื่องเนี่ยค่อนข้างพูดตรงๆเลยคือบางทีไปเราใช้แบบนักแสดงจริงๆมาเล่นแล้วยังลำบากใจเลยอะเพราะความการเล่าเรื่องที่มันค่อนข้างแรงแรงเพื่อเป็นความรู้หรือแรงเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนดูเงี้ยมันถูกอยู่ในเรื่องเนี้ยครับมันเลยแบบถูกดีไซน์แล้วก็เนี่ย casting แล้วจนมีคนกล้ามาเล่นให้เราเงี้ยซึ่งที่เห็นหน้าหวานๆหรือหน้านิ่งๆอะไรกันนี้คือ เป็นคนที่เล่นบทแรงนะฮะเดี๋ยวได้ดูเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์หรือเป็นอรรถรสให้กับคนดูแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นอ่าที่ทีมทีมนักแสดงที่เรา casting มาครับเป็นการเป็นการจับวางเลยด้วยซ้ำไม่ต้องมา cast ละคือนึกปุ๊บเป็นเขามาเลยเป็นเป็นเขามาเลยไงครับวันนี้ก็ได้เห็น อี พี หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็น อี พี ที่เรียกว่า introduce เนาะตัวละครแต่ละตัวดีกว่า ว่าใครมีอุปนิสัยยังไง แล้วเดี๋ยว อี พี สองเป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มขยายแล้วฮะจะเริ่มมีปฏิสัมพันธ์อะไรต่างๆ จะได้เห็นเกมของครอบครัวทางสายเลือดจะได้เห็นเกมทางธุรกิจมากขึ้นล่ะนะครับอ่ะครับ ก็ทุกวันเสาร์นะครับทางช่อง สาม เวลา สี่ทุ่มยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเวลาของซีรีส์อยู่แล้ว on air วันนี้เลยครับ ก็คือวันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับ ซึ่งถ้าข่าวช่องไหนออกก็รอดูได้เลยครับ คืนนี้นะจะเป็นตัวตัวที่อ่าเป็นตัวที่สมบูรณ์แบบกว่ากว่าในโรง
จริงเหรอคะ
สมบูรณ์กว่าในโรงครับ อันนี้อันนี้ดีมีผิดพลาดนิดหน่อยทางเทคนิคนะครับ ก็ฝากด้วยครับ The Idol Game เกมไอดอลล้มตัวแม่ยืนยันครับว่าถ่ายทอดอ่าความเป็นจริงของการส่งต่อที่ที่พูดว่าดูนางให้ดูแม่นะครับเราอยากให้เห็นว่าผลผลิต ในความในการในการที่เราสสอนสอนลูกเราโตขึ้นมาไงครับคุณคุณสอนแบบไหนอะโตขึ้นมาจะเป็นแบบนั้นเลยก็ก็ก็อยากให้เห็นว่าถ้าต้นฉบับแบบแม่ก้อยซึ่งวันนี้เสียดายแม่ก้อยไม่มาเนาะต้นฉบับแบบแม่ก้อยในเรื่องในเวลาสอนแล้วเป็นยังไงเนาะก็ติดตามผลลัพธ์เขาได้ในเรื่องนี้แหละครับอ่า